มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เริ่มมีความหวังสหรัฐทดสอบวัคซีน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เจ้าหน้าที่สาธารณสุข สหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยนะคะว่า เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาการทดสอบเพื่อประเมินประสิทธิภาพของวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า ตัวหนึ่งได้เริ่มต้นทดลองกับมนุษย์เป็นครั้งแรก และในวันเดียวกันนี้นะเป็นการเพิ่มความหวังให้กับมนุษยชาติในการต่อสู้กับการแพร่ของโควิด สิบเก้า นี้ รายงานข่าวระบุนะคะว่าอย่างไรก็ตามการทดสอบดังกล่าว อาจต้องใช้เวลาถึง หนึ่ง ปี หรือว่า หนึ่ง ปีครึ่งก่อนที่วัคซีนดังกล่าวจะสามารถนำออกมาใช้ได้ เนื่องจากต้องผ่านการทดสอบเพื่อพิสูจน์ว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด สิบเก้า และมีความปลอดภัย วัคซีนดังกล่าวพัฒนาขึ้นโดยสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐอเมริกา เอ็น ไอ เอช ร่วมกับ บริษัทด้านไบโอเทคโนโลยีอย่างโมเดอร์นาที่มีสำนักงานอยู่ในรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาค่ะ โดยรายงานระบุนะคะว่าการทดลองดังกล่าวจะทำการอาสาสมัครผู้ใหญ่สุขภาพดีจำนวน สี่สิบห้า คน อายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปีในช่วงเวลา หก สัปดาห์ โดยผู้เข้าร่วมทดสอบรายแรกจะได้รับวัคซีนในวันเดียวกันนี้ โดยการทดสอบดังกล่าวได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกลุ่มพันธมิตร ความร่วมมือด้านนวัตกรรมเพื่อรับมือ ซี อี พี ไอ ที่มีสำนักอยู่ในกรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ค่ะ ทั้งนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกันหรือว่าวิธีรักษาโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้ติดประชาชนโลกไปมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คนไปแล้ว แล้วกว่า เจ็ดพัน ราย โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ในประเทศจีนตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ